Hi guys, how are you guys doing? Welcome to my channel again, and you are with me, Ole. So today we are going to talk about New Year Resolution. สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ New Year Resolution นะครับ หรือว่าปณิธานของปีใหม่นั่นเองนะครับ ทุกๆคนได้ set New Year Resolution ของตัวเองในปีนี้หรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของหนึ่งหัวข้อที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะมีอยู่ในหนึ่งในปณิธานปีใหม่ของทุกๆคน นั่นก็คือการลดน้ำหนักนะครับ หรือว่า lose weight lose weight ก็คือการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเราจะมาพูดแบบไหนได้บ้างนะครับ ที่เป็น New Year Resolution นะครับ Let's go. อ่ะ มาดูอันแรกนะครับ ประโยคแรกเราอาจจะบอกว่า ฉันอยากจะเอาน้ำหนักฉันออกสัก 2-3 กิโลนะครับ เราอาจจะพูดว่า I'll shed a few kilograms. I'll shed a few kilograms. ฉันจะเอาน้ำหนักฉันออกเนี่ยสัก 2-3 กิโลนะครับ I'll shed a few kilograms. แล้วถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าฉันอยากจะมีหุ่นที่ดีนะครับ ปีนี้ฉันจะมีหุ่นที่ดีนะครับ I'll get a better shape. I'll get a better shape. ฉันจะมีหุ่นที่ดีนะครับ I'll get a better shape this year. Period. นะครับ ฉันจะมีหุ่นที่ดีในปีนี้ แล้วสำหรับบางคนนะครับ ถ้าเกิดว่า โอ้โห เราเคยมีหุ่นที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะคริสต์มาส New Year เราอาจจะแบบรับประทานเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ฉันอยากจะกลับมาหุ่นดีอีกครั้งหนึ่ง I'll get back in shape. I'll get back in shape. ฉันจะกลับมาหุ่นดีอีกครั้งหนึ่ง I'll get back in shape. สำหรับโอเล่นะครับโอเล่อยากจะบอกว่าปีนี้ฉันจะออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับโอเล่ก็จะพูดว่า I'll work out more. I'll work out more this year. หรือ I'll exercise more this year. I'll exercise more this year. ฉันจะออกกำลังกายให้มากขึ้นในปีนี้ หรือบางคนนะครับอาจจะโฟกัสในเรื่องของการกินนะครับ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็อาจจะพูดว่า I'll eat healthier this year. I'll eat healthier this year. I'll eat healthier this year. ฉันจะทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ Eat healthier, eat healthier this year นะครับ ในปีนี้นั่นเองนะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะอยากตัดอะไรนะครับ หรือลดอะไรออกไปในปีนี้นะครับ อย่างเช่น ฉันอยากจะ ลดการกินอาหาร fast food นะครับ เราก็อาจจะพูดว่า I'll cut down eating fast food this year. I'll cut down eating fast food this year. หรือว่าบางคนอาจจะอยากจะลดการกินน้ำตาลนะครับในปีนี้เราอาจจะบอกว่า I'll cut down having sugar this year. I'll cut down having sugar this year. Cut down ก็คือการ reduce นะครับ cut down ก็คือการลดนั่นเองนะครับ Cut down having blah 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 นะครับ this year เป็นไงบ้างครับสำหรับหัวข้อ lose weight นะครับว่าเราสามารถพูดแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับหนึ่งใน New Year Resolution แล้วโอเล่อาจจะมาทำอีกประมาณ 2-3 หัวข้อเกี่ยวกับ New Year Resolution ว่าเราสามารถที่จะพูดแบบไหนได้บ้างนะครับ If you like this video, please feel free to click like or share or subscribe if you like. Thank you very much, guys. I'll see you next time. เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ Bye.